เอาวันนี้มารีวิวชุดไล่ยุงนะผม อันนี้วิธีการใช้ไม่ได้รีวิวนะ เอาเรามาใช้งานจริงๆเลยดีกว่าว่ามันใช้งานได้ผลจริงหรือเปล่า เดี๋ยวจะเอาไป test มืดๆเลยครับผม หัวค่ำหัวค่ำหัวค่ำ test การใช้งานเจ้า โคมชุดไล่ยุงตัวเนี้ยนะ ว่าใน Lazada ราคาไม่ถึงสามร้อยบาทนะ ว่ามันจะเห็นผลไหม ยุงลดจำนวนใช้งานได้จริงนะผม เดี๋ยวเราไปหลังห้องเลยรอมืดก่อนเนาะ ก็ตอนนี้ผมอยู่ในที่มืดๆเลยนะ หลังห้อง จะมาลองใช้ เนี่ยนะ ชุดกันยุงตัวนี้นะ อันนี้ไม่บอกไม่รีวิววิธีการใช้นะ อ่า ทดลองใช้งานจริงเลยดีกว่ามันจะไล่ยุงได้จริงหรือเปล่า ตอนนี้ก็ อ่า เป็นเวลา สิบแปด นาฬิกานะครับผม ยุงจะชอบอะไรนะ ช่วงหัวค่ำใช่ไหม ช่วงหัวค่ำยุงเยอะๆเลยมาลองช่วงหัวค่ำเลย มืดแล้วล่ะ เดี๋ยวเราลองเปิดไฟก่อน นี่ก็เป็นโหมดไฟฉายนะ โอเค มันก็จะสว่างออกมาขนาดนี้เนาะ เดี๋ยว เราจะมาลองดูว่ามัน กันยุงได้จริงหรือเปล่า ตอนนี้ผมนั่งอยู่มันก็ยุง ยุงเยอะพอประมาณนะ จะลองดู ว่า จำนวนยุงมันจะลดลงจริงไหม แต่ก็คงไม่กันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกนะ แต่ จำนวนยุงที่มัน ก่อนที่เราจะใช้เปิด ชุดไล่ยุงตรงนี้นะ กับหลังใช้เนี่ย จะดูจำนวนยุงแล้วนะ ใช้เวลาแป๊บนึง ก็เวลาเปิดใช้งานไปนะ จุดนี้มันจะร้อนนะ มันจะอุ่นๆร้อนๆนะ ไม่ถึงกับร้อนจี๋หรอก แต่มันจะอุ่นๆ แต่ตอนนี้ก็เริ่มอุ่นๆแล้วล่ะ ต้องเรามาทำงานแป๊บนึง อันนี้ซื้อมาใน Lazada นะ ราคาไม่เกินสามร้อยบาท ตอนนี้ก็ยัง มียุงมานะ ยุงยังยังเยอะอยู่ ก็ตอนนี้ก็ใช้งานมาลองเปิดมาได้สักสิบนาทีแล้วนะ ก็ยังถือว่า จำนวนยุงยังไม่ ลดจำนวนลงสักเท่าไหร่นะ ลองดูต่อไป จำนวนยุงมันจะลดลงหรือเปล่า ก็ลองสังเกตดูนะว่าถ้ามีการ อ่าถ้ามือผมมีการตบยุงก็แสดงว่าโดนกัดแล้วครับผม ลองดูว่ามันจะ อ่าจะโดนกัดสักกี่ตัวนะ หนึ่ง กินกัดอีกแล้วกัดอีกแล้ว ก็เริ่มต้นสายแคมปิ้งมือใหม่ผมก็คือก็จะเริ่มใช้ ของสินค้าตัวถูกๆก่อนนะ ถ้ามันใช้ไม่ได้ผลก็ค่อยขยับขยับรุ่นนะที่มัน ดีๆหน่อย แต่ อย่างว่านะลองดูก่อนว่าตัวถูกเนี่ยมันตอบโจทย์เราได้ไหม ไล่ยุงได้ไหม คู่มือที่ให้มาก็มันก็ไม่รู้เรื่องอะเนาะ ภาษาจีน ไม่รู้ว่าหลังจากเปิดเครื่องไปแล้วกี่นาทีนะถึงจะทำงานเต็มประสิทธิภาพของมันนะ ว่า ไล่ยุงได้ ช่วงนาทีที่เท่าไหร่ที่เครื่องมันทำงานเต็มที่มัน ก็ยังมียุงบนบินอยู่เรื่อยๆนะ ยังไม่ถึงกับ หมดไปนะ ตามขาก็ยังมีบิน วนๆรอบขาอยู่นะแต่ มันไม่ได้กัดยังไม่กัดเลยยังไม่มีการตบเกิดขึ้น นะถ้ามองกล้องนะน่าจะกล้องน่าจะไม่เห็นนะยังมี ยุงยังยังกล้ายังกล้าบินผ่าน อ่าเครื่องไล่ยุงตัวนี้นะ แสดงว่ามันไม่มีความเกรงกลัวกับเครื่องไล่ยุงเราเลย ยังบินผ่านนะ สเปคนี่ยังไม่ได้ดูนะครับว่ามัน หลังจากชาร์จแบตเตอรี่แล้วใช้งานได้กี่ชั่วโมงนะ เออแต่ก็ หลังจากเปิดใช้งานไปเรื่อยๆนะก็มีความรู้สึกว่า ใต้ใต้ขาเราเนี่ยใต้ขาตามตัวเราเนี่ย จะไม่ค่อยมี เสียงยุงมาบินวนๆใกล้ๆแล้วนะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะมันเริ่มทำงานแล้วหรือเปล่า แต่ผมคิดว่ายังไงมันก็ กันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก อย่างน้อยก็ลดจำนวนยุงได้ แต่จะลดได้ระดับไหนเป็นที่น่าพอใจหรือเปล่า สำหรับ แคมปิ้งนะสายแคมปิ้งนะ สำหรับอ่า อุปกรณ์ไล่ยุงตัวนี้นะถูกๆไม่เกินสามร้อยบาทใน Lazada อันนี้เป็นช่วงหัวค่ำนะ ตอนนี้ก็เป็น หกโมงยี่สิบสี่ หกโมงเย็น ยี่สิบสี่นาที ปกติเนี่ยยุงมันก็จะบิน วนใต้ขานะเพราะตอนนี้ผมนั่งเก้าอี้นั่งอยู่บนเก้าอี้ หลังจากมาลองมานั่งหลังห้องเป็นหลังห้องนะ อ่ามานั่งครั้งแรกก็จะ อ่า เต็มเลยแหละคือตามแข้งตามขามันจะ รู้สึกได้เลยว่ามันมายุงมันบินมา มาห้อมล้อมตัวเราเยอะ เยอะมาก หลังจากเปิดใช้งานไปแล้วก็ เริ่มรู้สึกได้ว่ามัน มัน จะลดจำนวนน้อยลงนะ แต่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์บอกได้เลยว่า ยังไงก็ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ยังไงก็มียุง แต่ยุงขอให้อยู่ในระดับที่เรา จัดการมันได้นะอย่าง นานๆมากัดสักตัวสองตัวตบมันเอออย่างนั้นได้อยู่ แต่พันแบบถ้าไปตั้งแคมป์แล้วแบบ อ่ายุงมาล้อมกันเลยในตอมกันเลยในตบแบบเปี้ยเปี้ยเปี้ยพะเลยเนี่ยอย่างนี้ก็ ไม่ไหว แต่ ผมว่าน่าจะโอเคนะ จากความรู้สึกจากความรู้สึกที่เรามานั่ง หลังห้องมืดๆเนี่ยนะ กับชุด อ่าไล่ยุงตัวนี้ อ่าความรู้สึก ก็สรุปเลยแล้วกัน จะได้คลิปไม่ยาวนะ สรุปเลยเลยว่า ลดจำนวนยุงที่มาบินมา มาห้อมล้อมเราได้นะ แต่ก็บอกเลยเลยว่ามันไม่ได้การร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แต่รู้สึกได้ว่าจำนวนยุงมัน ลดลงนะ ลดลง ก็เอาเป็นว่าใครที่ สนใจจะซื้อไปใช้งานก็ อ่ารุ่นไหนยี่ห้อไหนก็ อ่าต้นต้นคลิปเลยนะ ต้นต้นคลิปเลยไม่ได้ <laughs> อะไรนะไม่ได้ ทิ้งลิงก์ทิ้งอะไรนะเพราะว่าเราไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับ อ่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะแค่แนะนำเฉยว่า อ่าเริ่มต้นของแคมปิ้งถูกๆก็ ตัวนี้ก็ถือว่าผมว่าใช้งานได้นะแต่เดี๋ยวจะซื้อ อันนี้ซื้อมาตัวเดียวตัวเดียวก่อนเดี๋ยวจะ ซื้ออีกหนึ่งอีกสักตัวสองตัว เพราะว่าไปสองคนกับแฟนนะก็คือคนละตัวไปเลย ตั้งไว้ใกล้ๆตัวคนละตัว อืม โอเคเนาะ ลองดู น่าจะโอเคอ่ะใช้งานได้ โอเคผมคลิปนี้ก็จบแค่นี้แล้วกันครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม